พระบรมราชูปถัมภ์ต่อทุกศาสนา ณ มัสยิดกลาง จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมผู้นำศาสนาในจังหวัดภาคใต้ วันนั้นพระองค์ทรงมีกระแสพระราชดำรัสตรัสยกย่องการปฏิบัติหน้าที่ของอิหม่ามในการสอนศาสนา ทรงชื่นชมความสวยงามของมัสยิดแห่งนี้ ด้วยทรงเห็นว่าความร่มเย็นของศาสนสถานช่วยให้ปฏิบัติศาสนกิจได้ดีขึ้น ที่สำคัญทรงให้ความสำคัญต่อการศึกษาด้านศาสนา
ทุกคนที่จะเป็นศาสนิกจะต้องพยายามที่จะปฏิบัติให้ถูกตรงต่อพระคัมภีร์ เพราะว่าพระคัมภีร์ได้ตั้งเอาไว้ อย่างรอบคอบ และ ได้มีทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของ คนเรา ฉะนั้นถ้าทำตาม พระคัมภีร์อย่าง ตรง อย่าง ครบถ้วน ย่อมจะทำให้ ทุกคนได้รับ ผลดีคือความเจริญรุ่งเรือง
นัยยะแห่งพระราชดำรัสสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อศาสนาอิสลามมาโดยตลอดนับแต่ต้นรัชกาล การพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และพระบรมราชานุเคราะห์จัดตั้งและปรับปรุงมัสยิดนูรุสเยะซาน ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี มัสยิดกลางประจำจังหวัดนราธิวาส มัสยิดกลางประจำจังหวัดยะลา เป็นต้น โดยเฉพาะด้านการศึกษาศาสนาอิสลาม ทรงมีพระราชดำริเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ให้จุฬาราชมนตรีแปลและเรียบเรียงความหมายภาษาไทยจากพระคัมภีร์อัลกุรอาน ฉบับภาษาอาหรับ เพื่อให้อิสลามิกชนที่ไม่รู้ภาษาอาหรับได้ศึกษาเล่าเรียนได้สะดวก พร้อมทั้งให้จัดพิมพ์พระราชทานไปยังมัสยิดต่างๆทั่วราชอาณาจักร อันส่งผลให้เป็นคุณประโยชน์ให้อิสลามรุ่นเยาว์ต่างๆได้ศึกษาพระคัมภีร์อัลกุรอานต่างๆจวบจนปัจจุบัน ในด้านศาสนาคริสต์ ทรงใส่พระราชหฤทัยให้ประชาชนได้ปฏิบัติตนตามหลักของศาสนาได้อย่างผาสุก การเสด็จมาเยือนประเทศไทยของพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่สอง ในฐานะพระราชอาคันตุกะ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นประจักษ์พยานได้เป็นอย่างดียิ่ง ถึงความชื่นชมของประมุขคริสตจักรโรมันแคทอลิก ที่มีต่อพระองค์ ในพระราชฐานะ พระประมุขของประเทศไทยในขณะนั้น การที่ทรงเอื้อเฟื้อทนุบำรุงคริสตศาสนาได้เป็นอย่างดีตลอดมา เป็นที่เห็นได้ชัดว่าพระองค์ทรงเป็นพระอัครศาสนูปถัมภกที่ทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตา ทรงส่งเสริมให้ทุกศาสนาดำเนินกิจการได้อย่างเรียบร้อยก่อเกิดคุณประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม เช่นการเสด็จพระราชดำเนิน ในพิธีต่างๆทางศาสนาพราหมณ์ การดำเนินกิจกรรมของศาสนิกชนชาวซิกส์เป็นต้น พระบรมราชูปถัมภ์ที่ทรงมีต่อทุกศาสนาในพระราชอาณาจักร ทำให้แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินแห่งความเจริญรุ่งเรืองของศาสนาโดยแท้